ขายได้ไง
เดี๋ยว
เขาไม่ให้ขายแล้วคุณขายได้ไง
หนูไม่ได้ขายค่ะ คือ
ฮะ
หนูขอแล้วนะคะพี่หนูไม่ได้ไม่ขอ
ใครขอใครไหนใบอนุญาตมาดูดิถ่ายรูปให้หมดเลยรถเรียกตำรวจมาด้วยวิทยุเรียกข้างหน้าเรียกตำรวจมา ไป เรียกมาเลยไปเดี๋ยวผมให้แจ้งความ5 จังหวัดพอเบื้องต้น นะเพราะบอกไม่ฟัง
เพราะว่า
คุณไม่ขออนุญาตใครคุณบอกคุณขออนุญาตไหนไหนเรียกมาได้ขออนุญาตใคร
บอก เช้าผมก็เข้าไปแล้วพี่
ขออนุญาตใคร ขออนุญาตใครคุณขออนุญาตใคร
เช้าเข้าไปแล้วพี่เขาก็ไม่ต้องไปขอหลวงตา
ผมเป็นคนสั่งไม่ให้ขายคุณขออนุญาตใคร
พี่ตั้มก็บอกว่า
ใครคุณขออนุญาตใคร
เขาก็พูดดีหมดแล้วพี่
ไม่มีใครพูดดีคุณไปหลอกเขาก็ได้ไงไปขายได้ไง
เอาเนี่ยลองโทรหาตู้ดูโทรหาตู้น่ะเหรอตู้น่ะเราเห็นแล้วก็
คุณไปขออนุญาตคุณขออนุญาตใคร
อ่ะพี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่คุยก่อน
เดี๋ยวเนี่ยเรียกมาให้หมดเลยมาใครอยากคุยกับผมมาเลยอ้าวคุณว่าไปคุณจะคุยเรื่องอะไร
อ่ะ หนูจะมาคุยเรื่องขายรูปไหมค่ะไม่พวกหนู
ไม่ใช่แล้วใครคุณไปขออนุญาตใครเมื่อเช้าเนี่ยผมบอกเขาว่าอย่าขายนะ
อ่ะ บอกใครคะบอกพวกหนู
ลูกศิษย์ก็บอกเนี่ยคนที่เดินไปเนี่ยนะแล้วก็บอกไอ้รถเก๋งสีแดงด้วยพ่อลูกอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
แล้วทีนี้หนูต้องไปขอใครคะพี่
จะไปขอใครได้ไงตอนนี้เดี๋ยวลูกศิษย์เขาจะแจ้งความแล้วพวกคุณไปขายคุณก็ไปอ้างว่าไปหลวงตาเคาะแล้ว
อ่ะ หนูไม่เคยอ้างว่าเป็นลูกศิษย์หลวงตานะคะหนูสาบานได้เลยค่ะหนูสาบานเลย
คนเนี่ยเข้าไปซื้อ ผมไม่รู้หรอกคุณจะอ้างไม่อ้างตอนนี้มันเกิดปัญหาแล้ว
แล้วบอกว่าต้องขออนุญาตหลวงปู่พอพี่ตั้มเขาอีพาไปขอตอนแรก
น่ามาเลยมา
เพราะ
อ้าวเนี่ยอ้าว
ตั้มเขาอีพาไปขอ
หนูพูดเลยนะพี่
มาจังหวัดไหนเราเนี่ย
ผมมาจากอุดรครับ
บอกเลย
บอกเลยบอกว่าเดี๋ยวแต่แรกอยู่เขาไปขอหลวงตา
มาไม่มีหรอกมันจะไปขอหลวงตา
ไม่พี่
พวกคุณเนี่ยไม่มีทางทำมาหากินเหรอคุณมาหากินกับหลวงตาแล้วทำให้ลูกศิษย์เขาเสียชื่อเนี่ย
พอพวกหนูจะเข้า ไม่ พอพวกหนูจะเข้าไปปุ๊บอ่ะเขาบอกว่าไม่ต้องเข้าไปค่ะขายเลยค่ะเขาพูดเลยค่ะ
ฮะ ใครอ่ะ ใครเป็นคนบอกขายขายเลยใครอ่ะ
เอาลูกศิษย์หลวงตาทุกคนละค่ะพี่ยกเว้นพี่คนเดียวไม่ยกเว้นพี่คนเดียวค่ะ
คนไหนอ่ะคนไหน คนไหน
ใช่
คุณชื่ออะไร
หนูไม่บอกค่ะหนูต้องบอกทำไมคะเพราะหนูไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกคุณ
ฮะ
ใช่คุณเป็นนักข่าวแต่คุณไม่น่าพูดแบบนี้
พวกคุณเนี่ยนะพวกคุณเนี่ยมาทำมาหากินมาเกาะหลวงตาบุญชื่นนะไม่มีใครเขาว่าหรอกแต่พวกคุณเนี่ยทำให้คนอื่นเขา
อ่ะ คนเขาทำมาหากิน
กำลังเดือดร้อนเนี่ย
บ้า
ขอพึ่งนะฮะนอนหนู
คนเขาทำมาหากินแล้ว อย่างเหรอ
4461อุดรธานีนะฮะรถเชฟโรเล็ก
เอ้ยบอกมาจับหลด
โอ้โหขึ้นรถมาแล้วผู้ชายมาหลวงตาตอนแรก
นะครับ และนี่นะฮะ เดี๋ยวนะฮะ
เอา
ท่านผู้ชมฮะดูนะครับนี่หลังรถนี่ก็ ทำมาหากินกันนะฮะนี่โอ้โหกรอบรูป หลายคนเนี่ยเขาก็บอกนะฮะว่าไม่ให้ขายก็ยังให้ขายกันอยู่นะฮะ เนี่ยดูหน้ากันไว้ฮะแต่ละคนเนี่ยนะฮะเดินขายนำหน้าหลวงตาบุญชื่นนะฮะแล้วก็โวยวาย เขาสั่งไม่ให้ขายก็ขายนะฮะแล้วก็อ้างว่ารูปเนี่ยเคาะแล้ว
พี่ไปโรงพักเลยก็ได้ค่ะ
นะครับ
จริงๆค่ะไปโรงพักเลยก็ได้ค่ะหนูไม่ได้ว่าอะไรเลย
ไปโรงพักเลยพี่ ถ้ามีหลักฐานพี่พูดเลยพี่พูดให้ชัดนะพี่อัดเสียงไว้อะ
เอา คลิปหนูนี่ไปลงโรงพักเลย
ประจานเขาเองเนี่ย
นะฮะ
ประจานกูดิ
โอ้ยต้องประจานอยู่แล้วฮะเพราะคุณเนี่ยมาทำมาหากินเนี่ยนะครับทำให้
ขายพวกมาไล่
คนอื่นเนี่ยฮะเขาเสียหายลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเสียหาย
ปู่เดินแต่วันแรกไม่เห็นมีลูกศิษย์ไปตามเลยพี่
นะฮะ นี่โอ้โหนี่ฮะดูนะครับ หน้าตานะฮะ แต่ละคน
ฟ้องได้นะบอกเลยฟ้องได้นะ
คุณเป็นนักข่าวคุณพูดอะไรก็ได้คุณพูดอะไรไม่ผิด
ไปฟ้องเลยฮะ ไปฟ้องเลยครับ
ไม่คุณพูดเลยค่ะ
ไปฟ้องเลยฮะ
จะพาไปหาหลวงตา
มันไม่
นะ
แต่แรกไปหาหลวงตาบ๊อบ
ฮะไปฟ้องเลยฮะ
มึงจะให้เราหลายแท้
นี่ฮะโอ้โหมาหากินนะลูกศิษย์ลูกหาเขาไม่ขายก็ยังมาขายแล้วก็มาแอบอ้างชาวบ้านเขาว่าขออนุญาตแล้วนะฮะ น่าดูนะฮะนี่เอ้าดูกันหน่อย แม่ไปกันซะแล้ว นี่ฮะแม่ ก็มาทำให้เสียหายนะแล้วก็บอกว่าเป็นของหลวงตาบุญชื่นนะชาวบ้านไม่รู้ก็ซื้อกันใบละ100นะครับกรอบรูป ตอนนี้เราอยู่กันบริเวณหน้าหมวดทางหลวงหนองสูงนะฮะ